สวัสดีค่ะ จากร้าน Make Race Shop ค่ะ วันนี้รีวิวสินค้านะคะ กับตัวรถ Chevrolet Colorado ค่ะ วันนี้มาอัปเกรดสินค้านะคะ เป็นชุดหลอดไฟหน้า Xenon แท้ค่ะ อันนี้เป็นกาเป็นภาพก่อนนะคะ เป็นคลิปก่อนที่จะติดตั้งเปลี่ยนหลอด Xenon แท้นะคะ หลอดเดิมมาจากศูนย์จากโรงงานจะเป็นฮาโลเจนนะคะ ทั้งไฟสูงและไฟต่ำค่ะ หลอดไฟฮาโลเจนจะทำให้หน้าโคมเหลืองเร็วนะคะ อ่ามาอัปเกรดวันนี้นะคะ เป็นตัวชุด Xenon แท้ค่ะ อันนี้ไฟหน้าก่อนเปลี่ยนนะคะ ไปดูค่าลักค่าแสงกันนะคะ อันนี้ในส่วนของไฟต่ำนะคะ สามร้อยกว่าลักนะคะ ซึ่งค่าความสว่างจะค่อนข้างน้อยนะคะ เดี๋ยวหลังติดตั้งเสร็จแล้วเรามาวัดค่าความสว่างอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ เรามาดูหลังติดตั้งเสร็จนะคะ อันนี้เปลี่ยนเป็นชุดหลอดไฟหน้า Xenon แท้นะคะ ของไฟต่ำนะคะ แสงจะสว่างกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ เป็นออกสีขาวนวลนะคะ ตัดหมอกตัดฝนได้ดีนะคะ ซึ่งเดิมนั้นจะเป็นฮาโลเจนสีเหลือง ค่อนข้างเข้ม เรามาดูค่าลักกันนะคะ ที่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ จากเดิมแค่ห้าร้อยนะคะอันนี้พุ่งเกือบพันหรือพันกว่าเลยนะคะ ของไฟต่ำอ่าแล้วเรามาดูไฟสูงกันบ้างนะคะนี่ค่ะรันขึ้นเรื่อยๆ ไฟสูงค่ะ ไฟสูงอัปเกรดเป็น Xenon เช่นกันนะคะ ทั้งสูงแล้วก็ไฟต่ำแล้วก็ค่าลักที่เพิ่มขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อัปเกรดค่าความสว่างนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop หรือว่า Walk in ได้เลยนะคะ รถมีปัญหาไฟหน้าไม่สว่างปรึกษาเราได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ